สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนกทมเนาะค่ะได้ให้มาแล้วแบบด่วนๆเนาะค่ะออกปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยเนาะค่ะพี่น้องของเซียนกทมนี่เนาะค่ะวันที่เจ็ดธันวาคมหกห้านี่เนาะค่ะวันพุธเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ข้าวเนาะค่ะทางบนทางล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของเซียนกทมนะคะของวันที่เก้าธันวาคมนี้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอแอดลงคลิปไปก็จะแจ้งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้แนวทางของเซียนกทมมาฝากตอนแล้วเนาะค่ะก็ขอขอบคุณเซียนกทมหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่เก้าธันวาคมหกห้านี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เข้ามารับชมรับฟังของแนวทางของวันที่เจ็ดเนาะค่ะของเซียนกทมเนาะค่ะก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่อันนี้เป็นของ วันที่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งลูดนะคะอันนี้ของวันที่เจ็ดเด้อค่ะที่ค่ะหกกับเจ็ดเนาะค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเขาเขาเลขวิ่งบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาเลขวิ่งบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องเจ็ดเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะเจ็ดห้าเนาะค่ะเซียนกทมให้เจ็ดห้าเนาะค่ะออกห้าเจ็ดก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะล่างเนาะค่ะวิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่ให้สามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ออกเจ็ดสามก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะของเซียนกทมวัน ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดที่ผ่านมานี่เนาะค่ะก็ เขาเต็มๆเนาะค่ะทางบนทางล่างตอนนี้มาแรงที่สุดเลยเนาะค่ะสำหรับ ลาวพัฒนาเซียนกทมเนาะค่ะมือนี่ก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะสิเป็นตัวใดนั่นก็คอยมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเซียนกทมวันที่เก้าเด้อค่ะพี่น้องได้ให้มาแล้วเนาะค่ะแอดก็ติดตามทุกสำนักเนาะค่ะที่ว่าแอดได้เอามาลงฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นี่แอดติดตามเอามาให้ทุกสำนักเลยนะคะ ค่ะ ค่ะลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะพี่น้อง ค่ะ แตกทางบนทางล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะสายวิ่งสายลูดนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ค่ะ ลาวพัฒนาก็ขอขอบคุณ เซียนกทมหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนา วันของวันที่เก้าเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเซียน กทมเนาะค่ะ ค่ะ บนเนาะค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ บนวิ่งลูดเนาะค่ะ บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด สองกับสามนะคะพี่น้องสองกับสาม วิ่งรูดสองกับสามนะคะ เลขวิ่งนี่อาจจะกอดคอกันมากก็ได้เด้อค่ะที่แอดเคยบอกพี่น้อง เอฟ ซี แล้วค่ะพี่น้องค่ะจับคู่คือ สองสาม สองสี่เนาะค่ะ สองห้า ค่ะบนเนาะค่ะ สามสามเนาะค่ะพี่น้อง สามสี่ สามห้า สี่สามเนาะค่ะ สี่สามสี่สี่ แล้วก็สี่ห้าค่ะ อันนี้สำหรับบนนะคะล่างเนาะค่ะ ล่าง วิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูด <coughs> ศูนย์กับหนึ่ง เนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เด้อค่ะสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะล่างเนาะค่ะ จับคู่นะคะ จับคู่ก็คือ ศูนย์ห้า หนึ่งห้าเนาะค่ะ สองห้าก็จะมีเสียงรบกวนรถนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์หก หนึ่งหก สองหก ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดเนาะค่ะ อ่าค่ะก็มารับมาชมกันเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางของเซียนกทมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะแนวทางเซียนกทมนะคะพี่น้อง หลังจากเข้าเต็มๆทางบนทางล่างเนาะค่ะมือนี้ก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะแต่แอดจะอ่านให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะบนวิ่งลูดสองกับสามเนาะค่ะจับคู่คือสองสาม สองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่ สามห้า สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าเนาะค่ะล่างเนาะค่ะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะจับคู่คือศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องแนวทางของเซียนกทมนะคะลาวพัฒนาวันที่เก้าเนาะค่ะแอดได้ตามมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเซียนกทมนะคะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะช่วงนี้ก็มาแรงที่สุดเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะ ค่ะเซียนกทมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องนี่ ค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าเซียนกทมจะเน้นให้ตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ บนวิ่งรูดสองกับสามเนาะค่ะ จับคู่สองสามสองสี่สองห้าก็จะมาดูที่แอดฉีดไว้เนาะค่ะนี่ค่ะคือตัวเน้นเนาะค่ะ สองสามสองสี่ หลักสามแล้วค่ะคือสามสามสามสี่สามห้าเนาะค่ะพี่น้องก็จะเน้นไปที่ นี่เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องตัวเน้นเนาะค่ะล่างเนาะค่ะวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก็จะเน้นไปที่ นี่เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ หนึ่งเนาะค่ะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็จะเน้นไปที่นี่ค่ะดูที่แอดเขียนไว้เนาะค่ะฉีดไว้ก็แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เลยเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะก็อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะสำหรับ วิ่งลูดสองกับสามบนเนาะค่ะล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งอาจจะกอดคอกันมากก็ได้เด้อค่ะพี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะแนวทางของเซียนกทมนะคะ ค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเลยเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะเซียนกทมก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็หาเงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะกระปลายฝนต้นหนาวก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ